มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับ กับบรรยากาศอยู่ที่บ้านหนุ่มโจยมนินทร์ น้องชายผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะครับ เอ้า พี่โจไปไหน
น่าจะอยู่บนบ้าน
บนบ้าน
ค่ะ
ครูเอล่ะ
ครูเออยู่ข้างหลังบ้านค่ะ
หลังบ้าน เอ้า แม่ม มานอนเฮ็ดอาดลาดอยู่เป อยู่โซฟา ว่าแม่นผู้ใด เดี๋ยวมาแต่ไกลๆ อาจารย์แม็กกี้ โดเนล สายนิ่ง
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
กับสายซุ่ม
ครับ
เอ้า โจทันลงมาบ่
บ่ครับ
ไปไหนกันหมดล่ะ โอ้ บรรยากาศตอนนี้ ช่วงบ่ายๆ โอ้ โอ้ แดดแล้ว แดดแจ่มแล้ว แสดงว่ามื้อแลงมีรายการแมวล่าอีกแล้วเนาะนี่ แม็กกี้
บ่แน่คือกันครับ
ฮะ
เลขก็สิมีครับ
โอ้
เลขครับ
โอ้ แม่นเด้ล่ะเนาะ เห็นเพิ่นว่าอยู่หนุ่มโจมื้อคืนว่า คันมื้อแลงคันหมานฉลองถืกลอตเตอรี่
ครับ
เออ แมวล่าฉลองเลย เฮาบ่ต้องไปจ้างผู้อื่นยาก แม็กกี้ยาวเต็มที่เลยกับทีมงาน
ครับผม
เอา โอ้ ไปทางใดกันเบิด ใช่ล่ะ ครูเออยู่ห้องใดครูเอ
อยู่ห้องครัวจ้า
ห้องครัว
จ้า
เรานอนอยู่ในครัวบ่
บ่แม่นจ้ะ
ไหนอะ ไหนครูเออะ ครูเออยู่ไหน คือเห็นแต่บักอึ เอ้า น้องน้ำหวาน ไหนครูเอ ครูเอ อยู่ในถังนี่บ่ <laughs> เข้าไปอยู่ในถังบ่
เป็นหยังอีก
เอ้า
ผู้ใดมา
คนมาถามหาก็ฮู้จักจ้า ฮู้จักครับได้ไหม
โอ้ย โอ้ยจ้า
โอ้ย ทำอะไร
ไม่เห็นโทรมาเลย
เอา ไม่ได้ตั้งใจจะมาหา
รถจอดไหนอะ
โอ้ย จอดอย่างดีแล้ว
ดูสิ รถจอดคันดำจอดแล้วเราจะออกได้ไหม
บอย มันบ่ตันทางเจ้าดอก มันอย่ามาเว้าเรื่องรถ
กำลังจะอาบน้ำ ที่กับข้าวแล้ว หิวข้าวไป
กินมาแล้ว
ก็ประเทศทิ้งให้หมดเลย
มาแบบด่วนๆวันนี้
ว้าวมากมีอย่าง
จะมาถาม หนุ่มโจไปไหน
ข้างบน
ข้างบน
ลุ้นแต่เลข เบิดมือ
เบิดมือเลยบ่ไปไสมาไสเลย
ค่ะ
กาแฟขายไหมวันนี้
ขายส่งเหมือนเดิมก็เดี๋ยวจะอาบน้ำและแพ็คของแล้ว
ตอนนี้
ทำกับข้าวเสร็จแล้ว ก็อยากจะไปอาบน้ำพอดีผู้ใหญ่บ้านมาพอดี
แสดงว่ายังไม่อาบตั้งแต่วันก่อน
อาบแล้วเมื่อคืนก็อาบชุดนี้ไงเมื่อคืนเนี่ยชุดนี้
โอ้ย โอ้ย เดินใกล้ไม่ได้
โอ้ยมาแม่ปุกลุกดิ
ทีมงานเพชรบึงกุย
ไปซื้อของตั้งแต่เช้า ทำความสะอาดบ้าน ล้างหมดเลยเนี่ยหรือย้ายไปนู่นล้าง
ก็ทำตามหน้าที่แหละ
แล้วกับข้าวเสร็จปุ๊บก็จะไปอาบน้ำ
ได้อะไรเจี๊ย
ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้
อย่าบอกด้วยว่าแหนมเอ็นคอไก่
ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้อันนี้ของครูเอแบ่งไว้กินกับเด็กๆบนโต๊ะคือนู่นแล้วก็อันนี้ซื้อมาไว้ไม่ได้ทำสักที ผัด เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ จำไม่ได้
หน้าตาก็น่ากินอยู่
แล้วก็ ทอดอันนี้
อะไร
ตับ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 
ตับใคร โอ้ย
นี่
ทำไมเหมือนคนทอดจังเลยตับ
ถ้าหิวก็บนโต๊ะเลยค่ะ
หิวอยู่ตอนนี้
หิวไหม
หิวน้ำหิวน้ำ ขอสักขวด จริงๆหิวจริงๆไม่เอาน้ำลำเพลินมา
ฮะ ขอโทษค่ะลืม
ไม่
นี่น้ำรอแขกดู
โอ้
น้ำรอแขก
เอา
แต่ก่อนตู้เย็นไม่เป็นแบบนี้นะ
อะไร
แต่ก่อนตู้เย็นไม่ได้เป็นแบบนี้นะผู้ใหญ่บ้าน
มันเป็นอะไรมันเป็นเตาถ่านนะ
คืออะไรถ้าตกมาได้คือตกใส่หมดเลย
เอาคือบ่เย็น คือบ่เย็น
เย็นอยู่ข้างในอันเย็น
เอาไปเรียกหนุ่มโจ้ให้หน่อย ไม่อยากโทร ว่างยัง
ไม่ว่าง
แป๊บเดียว
ก๊อฟไปเรียกบอส
ทำอะไร
ไม่อยากขึ้นไปไงเพราะยังไม่ได้อาบน้ำ
แกทำอะไรเสร็จภารกิจยัง
ก็คงจะลุ้นอยู่
ฮะ
น่าจะเสร็จแล้วเพราะว่าทักกันคุยกันอยู่ในกลุ่ม
บอกว่า
หั่นบักอึไว้จะทำบทบักอึ
บวชบักอึ
เรียกบอสเหรอ
เรียกบอสบอกว่าเนี่ยท่าน ผู้ใหญ่บ้านมานะชัยหรือผู้ใหญ่บ้านสายจวดท่านมาหาขอเชิญท่านยมนินทร์ลงมาเสด็จลงมาหาท่านผู้ใหญ่บ้านสายจวด
เอา
ไม่เสด็จ
ฮะลงมาหา
ตอนนี้เลยมันจะหมดเวลาก่อน
ตอนนี้เลย
ห้องไหนห้องนี้เหรอ
ห้องใหญ่
<laughs>
น่าจะอยู่ห้องกลางมั้ง
ทำภารกิจเสร็จหรือยังบอกว่า ถ้ายังไม่เสร็จก็บอกถ้าเสร็จแล้วให้ลงมาตอนนี้
ยัง
เอ้า วางเลย
เอา มาอย่างไรอีกสวีรัตครับ
<laughs>
เพลงไหน ลำเพลิน
เออน้องลำเพลิน จวดจวด กินแล้วติเขาเศร้า
ฮะ
กินแล้วบ่
ก็ย่างแล้วว่าสิไล่สดถามข้าวพี่ถามข้าวน้องอยู่
โอ้ยมาแรงไหม
อาหาร
กินแต่แซ่บ
เสร็จแล้วดูเลยแม่ครัว หิวข้าวเลยล่ะ
มาแต่พุ่นแล้วมาแต่ส่งโดมพุ่น
ฮะ
มาแต่ส่งโดมหาพญาแหลม
ถามเรียกติเมื่อกี้ผู้ใดก็โทรมาถามเรียกพ่อใหญ่แหลมตัวไหนมานะ
ก็เลยไป
สาวน้อยคือบ้ากันมันคือขึ้นถึงงวดนี้มานะ
ก็เลยไปถามข่าวเพิ่น
เอ้ว่าจักเรียกยายแหลมมาเรียกน้ำจูเด้องวดนี้ซั่นดอก
เรื่อง ตัวนั้นตัวนี้ล่ะ ก็เลยไปเว้าเรื่อง บั้งไฟที่จุดผ่านไปเพิ่นไปแก้เหล็กมาให้
ฮะ
<laughs> เพิ่นไปเฮ็ดเหล็กใหม่อยู่เด้บัดนี้
เป็นเรื่องไม่อีกแล้วอันเมื่อวานอันที่ตกใส่บ้านปามนาดบ่
โอ้ย สู้กันตั้งว่าบักโดน
เอาพยาบาลกินเขาที่เลย
กินมาแล้วไหม ก็เลยถามหาหนุ่มโจว่าท่านลงมาติเลยว่ามันสิลงมาแล้วติว่า
บ่สิลงมาก่อนบ่ายสองนี่ล่ะว่าสิมาไล่สดถามข่าวพี่ถามข่าวน้องนี่ล่ะ
คือว่าเบิดคักแท้
ฮะ
ได้ยิน <laughs> เห็นแต่อยู่ในบ่เห็นแต่ลุงตู่ให้ฟังดอกว่า
หลายตัว
กวดเลยติ
บ่เคยเป็นบ้าปานนี้จักเที่ย
เอา
งวดที่มี2 ปีที่แล้วล่ะ ไอ้ไปเฮ็ดคลิป ไอ้ซื้อลอตเตอรี่เหมาแผงไหม
อืม
มันตกอยู่30,000 กว่าบาท40,000มั้ง งวดนี้มันเยอะกว่าเท่านึงบ่นะ
บัดนี้ ปาด หมายถึงว่าไปกวดซื้อเบิดอำเภอโกสุมพิสัยที่อยู่ในคลิปอ่ะ
แมน แมน
อ้ายก็เห็นแต่อยู่หน้า
สองมือเต็มๆเลย
YouTube เนาะบ่ได้เบิ่งเที่ย
สองมือเต็มๆเลย
ไปหาซื้อเลาะซื้อนำอำเภอเนี่ย
แมน
คือบ่โทรสั่งหยิบปัวใหญ่ถึงจัง <laughs> ส่วนกลางเอาแบบเด็ดๆเลย
เอาซื้อเอามันจัง
โอ้แต่ว่ามีลุ้นเด้งวดนี้เนาะมีความน่าจะเป็นสูงเด้
อ้าวมันต้องมีแหละแม่
แม่นอยู่เด้
ต้องมีแหละแม่
ได้ตัวใดดีล่ะบัด <laughs>
เอาตัวแดงๆอยู่ท้ายรถเด้อยู่หน้ารถเด้ นี่ครับบนนี้ไหม้แล้วเห็นบ่นี่
ตัวเด้อ มันคือใกล้กันเด้
นั่น
นี่บ่
อันเดียวกันว่าท่านน่ะ
โอ้ตัวเด็ดนุ่มโจเนี่ย ตัวนี้คันตัวนี้ออกมานี่ ฮะ คันตัวนี้ออกมานี่ แม็กกี้บ่
เอามันคือกับบนไว้อยู่ได้ผู้ใดก็ขอไว้ผู้นั้นก็ขอนั่นผู้นั้นก็นี่ก็ขอนี่ขอนั่นขอนี่อยู่ไหม
เอาจังซี่ซะ
พ่อใหญ่แหลมก็ขอ บังไฟหาบังมีหนุ่ยก็รถเก๋งมือสองไฟแดง
นุ่มโจเอาเลข
แม็กกี้ก็ขออิเล็กทรอนตัวหนึ่ง
ฮะเอาท้ายสองตัวบ่
แม่อสม ก็ขอใส่หนีพ่อใหญ่อุด
ปาดมีแต่ผู้ขอวัดสุคนเอาโลด
เออ
อ้ายบ่ขอหยังดอกก็สิขอว่าให้ถูกหกตัว
เออนั่นล่ะก็ถึง6ตัวแล้วนี่บ่เป็น2ตัวเด้
หกตัวเต็มๆรางวัลที่หนึ่งแล้ว
เออ
จวดเลย ที่เด็ดอีหลีวะ
509
เอา คือดังแต่ว่าเลขตัวนี้
บ่หยังหลาย
สิให้ฟังเด้อ เอาสิเว้าให้ฟังอ้ายบ่ทันได้เว้าตัวฟังอีกเทื่อหนึ่ง
อ่า
พระหม่อมโทรมาหาอ้ายว่าฝันเห็นพ่อใหญ่การ ตั้งแต่ประมาณ2อาทิตย์แล้วเราโทรมาประมาณ10มื้อ10กว่ามื้อเราย้ำมาอีกมื้อก่อนนี่เราบอกว่าให้บอกแม่ให้บอกหนุ่มโจในเด้อพะนะ
อ่า อ่า ว่าไง
ฝันเห็นพ่อใหญ่การเรามาบอกเลข5051พะนะ
แม่ก็เต็มแล้วก็นี่แล้ว
เอา เราว่าเพื่อมีโชคมีลาภ
ก็บอกตัวเริ่มไปซื้อลอตเตอรี่2มื้อเต็มๆไปเหมาเมืองกุศลนี่มื้อแรก09มื้อ2 50
โอ้คือเป็นตัวเดียวกันซะนี่ เอากับธรรมดาละโชคไผมัน ผู้ใดมีโชคมีมันก็ ให้ คือจังเฮาบนบานไว้ละให้โชคให้หมานให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่คือเขาว่านี่เนาะ
อ่า
เอาถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่ง เขาเอิ้นว่าการวัดดวงการเสี่ยงโชค บัดนี้ปิดแล้วบ่
บ่รู้แล้ว
บ่ไปซื้ออีกบ่
พอแล้ว ขับอัญะแล้ว
<laughs> อาญาเลย บ่แม่นยัด
เมื่อคืนก็ฝันเห็นช้างไหม
เอาอีกแล้ว
บ่เคยฝันเห็นช้างจังเทื่อฝันเห็นช้างบักตัวใหญ่เลยมานอนนำเอาง่วงมาเอาง่วงมาเอาจนสะดุ้งตื่นขึ้นเนาะ
โชคเลย โอ้ แสดงว่ามีโชคใหญ่แล้ว
สาธุ
โชคใหญ่โชคใหญ่ จัดไปเลย ปาด
นี่ก็สิไล่ ว่าสิมาไล่ พี่น้องฟังจะได้กินสิกินเขาคุย
เอา ว่ากันไปตัวพอดีมาถามข่าวๆสิดอกมาธุระตัวนี้
600 กว่าใบแม่ลอตเตอรี่ไหม สิเบิ่งอยู่บ่
เอา อย่าเบิ่งตัวหูจักเลย
600กว่าใบ
เบิ่งอยู่ในคลิปแล้วแต่ว่าเบิ่ง
นั่นแล้ว
ปาด แต่ลอตเตอรี่
อัญะเลย
อันนี้ก็ว่าสิไปเก็บตกอยู่นี่โกสุมจะเข้ากันก่อนมันสิออก
เอ้ามีอยู่เขาขายอยู่บ่ฮอดเรียกออกบ่
เอาก็อย่าไปซื้อตัวเขาอันตัว เขาก็เอาไปเก็บตกเด้
บ่แม่นเขาสิขายฮอดเวลาเรียกออกเลยบ่
เอาประมาณบ่ายสองกว่าเขาก็ขายอยู่เด้บางคนน่ะ
โอ้
มันก็สิเหลือตัวที่เขาต้องการอยู่
เอาแม่
รางวัลที่หนึ่งล่ะอยู่ในหัน
แต่ว่ามันสิเอา
หนุ่มโจก็เอาเลขไทย 2 ตัว3ตัวไปตัว
รางวัลที่หนึ่งแม่ กองกันอยู่นี่แม่
เต้
เออผู้บริหารวงหมอลำดัง
เอา
เมืองตักกศิลา
บูย ผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับหนุ่มโจยมนินทร์ติผู้ละหางติ
แทบช็อกไปนั่นเด้อบัดนี้
โอ้ โอ้ยเอาว่ากันไปโอ้ย
รางวัลที่หนึ่งตกอยู่บ้านเลขที่118 หมู่4ตำบล้แพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
โอ
กับเลขที่เขาเฟ้นหาตัวดียังไงก็ว่าไปอันนี้ซ้อมไว้ซ้อมไว้
โอ้คือซ้อมไว้แต่หัวเว้นแต่ว่า
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
เอากัดโศกมันมื้อแลงสลองแมวล่ะ
มือแรกแม่ล่ะ
บ่แน่
ในมือขึ้นในนัดกับผู้ใดไว้ตามคำมั่นสัญญาเจอกันมือแรก
บ่แน่เดี๋ยวตอนเลขออกสิมาลุ้นนำเบิ่งก่อน โอเค ส่ำนี้ล่ะให้ไปก่อน
โอเค
คุย ไปก่อนนะ ลำเพลินบายบาย ลุงไปก่อนบายบายอ้าวเก่งจังเลย
บายบายลุงบายบายจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บลุงนบด้วย
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ บายบายสวัสดีค่ะลำเพลิน อ้าว จวดสุกๆมันๆสุขุสุขคนครับ
บายบายลุง บายบาย